กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมครับน้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะ หลายๆท่านก็เห็นว่าทำไมผมถึงหล่อจัง <laughs> ก็ล้อเล่นนะฮะวันนี้ใส่เสื้อสีขาวอีกแล้วนะครับเพราะว่าอะไรจะทำให้เราดูสว่างสดใสนะครับทำอะไรก็มีแต่ความสว่างนะฮะในชีวิตนะครับนะฮะก็เหมือนการจุดตะเกียงนะครับน้ำมันตะเกียงเหมือนเวลาเราไปทำบุญนะครับเวลาเราเออ เขาเรียกว่าอะไรฮะบริจาคน้ำมันตะเกียงเนาะอ่าซื้อแบบน้ำมันตะเกียงใส่ ใส่อะไรนะฮะใส่ที่ฐานนะครับก็จะทำให้เรามีแสงสว่างนะครับเหมือนกันครับท่านผู้ชม ใส่สีขาวนะฮะทำงานก็ มีแต่ความสว่างสดใสนะครับ วันนี้เจอกันกับผมนะฮะก็ขอทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองใช้นะฮะตลอดปีนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับเหมือนทุกๆวันเหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้เจอกันอีกแล้วครับกับวันเสาร์ นะครับวันเสาร์ที่เจ็ดสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับแป๊บๆก็จะครึ่งเดือนกันอีกแล้วเนาะมาวันถึงวันที่เจ็ดแล้วครับแป๊บๆก็เสาร์อาทิตย์อีกแล้วพรุ่งนี้บางท่านก็อาจจะหยุดบางท่านก็ทำงานขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกท่านกันเลยนะครับ นะฮะวันนี้ข้อมูลของคุณเอนะครับได้อยู่ที่มือผมแล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับ มาลงให้กับน้องเอจะได้มีเวลาลงไวนะครับลงตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมไวเพราะว่าน้องเอก็ต้องทำงานทำกับข้าวผมเคยได้แจ้งไปแล้วนะครับเนาะก็จะเราจะช่วยเหลือกันไปครับผม นะฮะก็อยากให้พี่ๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเอด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามนะฮะฝากกดติดตามกันไว้ครับช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนจ้ะ ท่านใดนะฮะอยากเห็นวิดีโอของพวกเราก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเลยนะครับ นะฮะวันนี้เราจะเริ่มต้นที่การ คำนวณอะไรกันก่อนดีนะฮะ อ่าการคำนวณจะทำตัวเลขขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะครับนะทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันด้วยนะครับตบมือ นะครับผม นะฮะก็เริ่มต้นที่ ฮานอย VIP กันก่อนเลยแล้วกันนะครับนะฮะ นะครับ อ่า ฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่เจ็ดสิงหาคมสองห้าหกสี่ เด่นหนึ่งรองสอง เน้นหนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ รองสองหนึ่ง สองสาม สองแปด กันหนึ่งห้า สองเจ็ด สี่หนึ่งหก ห้าหนึ่งเก้า เจ็ดสองแปดนะครับผลเมื่อวานออกศูนย์แปดหกสามเจ็ด สำหรับฮานอย VIP ก็ มาสามเจ็ดตรงๆกันไปเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกันด้วยครับกับพี่ๆที่ติดตามนะฮะ อ่าไม่ว่าจะเป็นชุดฮานอย VIP ชุดฮานอยปกติชุดฮานอยพิเศษลาวสตาร์ลาวจำปาสักนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลนะฮะเลขรัฐบาลแล้วก็ อะไรอะ ลาวพัฒนานะครับงวดนี้น้องเอ๋อาจจะมีออมสินให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนแล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันแฟนเพจ Facebook กันไว้ด้วยนะครับก็มีข้อมูลอะไรข่าวสารเพิ่มเติมจะได้รับชมกันได้ทุกช่องทางนะครับผม ต่อมาฮะอันนี้คือผมไม่ได้เรียงคือปริ้นออกมาเป็นแบบนี้เราก็พูดเป็นแบบนี้เลยนะครับจะได้ง่าย นะฮะบางท่านก็อยากให้เรียงนะแต่ผมก็สลับกันไปบ้างครับจะได้ไม่เบื่อไม่จำเจนะฮะก็เหมือนการใช้ชีวิตครับเราถ้าเราใช้ชีวิตจำเจไปเรื่อยๆมันก็เบื่อใช่ไหมฮะเราก็เปลี่ยนแปลงบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น นะครับความทุกข์น้อยลงความสุขมากขึ้นก็ดีครับผมนะฮะก็เมื่อคืนเป็นวันแรกเนาะวันแรกที่ผมแบบนอนไวพอลูกชายบอกว่าเดี๋ยวนั่งสมาธิด้วยกันนะครับพ่อแล้วก็กินวิตามินซีเราก็เลยแบบจากนอนเที่ยงคืนเมื่อคืนนอน สี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มห้าทุ่มก็ผมก็นับเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหกโมง ผมตื่นหกโมงครึ่งนะครับก็นอนไปเจ็ดชั่วโมงครึ่ง ก็ถือว่าโอเค ถือว่า ร่างกายก็โอเคครับดีขึ้นดีกว่าเรานอนตีหนึ่งเราก็ตื่นหกโมงนะฮะถูกไหม นะครับขอบคุณมากๆก็พยายามนั่งสมาธิทุกวันกินน้ำ ก่อนนอนนะฮะแบบให้ร่างกายแบบนี้ฮะกินผลไม้กินข้าวไม่เครียดถ้าเราไม่เครียด ผมก็ไปหาข้อมูลมาเนาะถ้าเราไม่เครียดก็จะทำให้เรานอนได้หลับลึกขึ้นนะฮะก็จะพยายามไม่เครียดนะครับต้องวงเล็บด้วยพยายาม <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะฮะอ่ะเรามารับชมฮานอยชุดวินกันครับผม นะฮะฮานอยชุดวินนะครับ ให้ สามห้าสองแปดหก สามห้าสามสองสามแปดสามหก ห้าสองห้าแปดห้าหก สองแปดสองหก แปดหก ผลเมื่อวานนะครับฮานอยนะชุดปกติออกสี่หกเจ็ดสามแปดจากการคำนวณไปก็หลุดนะครับสำหรับชุดวินนะครับ นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มีเข้ามีหลุดนะครับสู้กันต่อไปนะน้องเอ๋เก่งอยู่แล้วน้องเอ๋แม่นอยู่แล้วก็ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ติดตามมานานนะครับช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนเนาะก็เป็น เอฟ ซี มาอย่างยาวนานเลยขอบคุณทุกท่านด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู สำหรับชุดฮานอยปกตินะฮะเป็น นี่ครับเป็นชุดเจาะนะฮะ เห็นไหมครับอ่าน่าจะเห็นเนาะ งวดประจำวันที่เจ็ด สิงหาคมสองห้าหกสี่นะฮะเด่นหนึ่งรองสอง เน้นหนึ่งเก้า หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ รอง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปด กัน หนึ่ง แปด สอง สาม สอง หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ผลเมื่อวานออก สี่ หก เจ็ด สาม แปด จากการคำนวณมาวิ่งรูทเจ็ดวิ่งรูทแปดนะครับ อ่าแล้วก็เจาะหก เจ็ด ตรงๆกันเลย นะครับ อ่าใช่ฮะเจาะหก เจ็ด ตรงๆกันขอแสดงความยินดีกันด้วยครับเด้งบนล่างกันไปเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะฮะ อาจจะมีแบบการสะดุดนิดหน่อย <laughs> นะฮะก็สำหรับชุดฮานอย ชุดฮานอยปกติเป็นไงใครติดตามน้องเอ๋บ้างนะครับเข้าบนล่างกันเลยแล้วก็เข้าหก เจ็ดตรงๆกันด้วยครับนะครับ ต่อมาเป็นชุดฮานอยพิเศษกันครับ นะฮะ ชุดฮานอยพิเศษนะครับให้หนึ่งแล้วก็สองครับผม หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง แปด ผลนะครับ หก ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง จากการคำนวณมาวิ่งรูทศูนย์นะครับโอ้โห เข้าแบบเข้าดีมาเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมเข้าดีมาตลอดเลย อ่ะเรามาดูลาวจำปาสักกันครับ นะฮะ ลาวจำปาสักงวดประจำวันที่เจ็ดสิงหาคมสองห้าหกสี่นะฮะ เด่นสามรองสี่เน้นสามสอง สามแปด สามเจ็ด รองสี่สอง สี่ห้า สี่หก กันสามหก สี่เก้า แปด สามสอง เจ็ด สามแปด หก สี่เก้านะครับจากการคำนวณไปผลออกสาม สาม สี่ หนึ่ง สี่ก็หลุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม นะฮะอ่ะเรามาดูชุดสุดท้ายแล้วคือลาวสตาร์นะครับผม นะฮะลาวสตาร์นะครับ ให้ ห้ากับหกครับ ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หก ห้า หก สี่ หก หนึ่ง ห้า สาม หก เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับผลออก สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ ก็มานะครับ ศูนย์ สาม นะฮะตรงๆกันไปเลย แล้วก็มาวิ่งรูทศูนย์วิ่งรูทเก้าขอแสดงความยินดีกันด้วยครับผมนะสำหรับข้อมูล ลาวสตาร์คลิปวิดีโอนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ